สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน มาพบมาพ้อสาวแหล่บ้านนาคือเก่าเด้อ มื้อนี้เนาะ สาวแหล่ก็สิมาตำมาม่าเนาะพี่น้องเอ้ย มาจ้า ว่าสิมีหยังแน่เนาะพี่น้อง มารับมาชมกันได้เลยเนาะ ลงมือกันได้เลย เพื่อบ่เสียเวลาเนาะพี่น้อง หิวแล้วเนาะ ฟ้าวตำพี่น้องเอ้ย คือบักพริกกับกระเทียมเนาะพี่น้องเอ้ย เอาลงไปครกเลยเนาะ นี่ แล้วก็สิตำ ตำ ตำเลยเนาะพี่น้อง ตำ ลงมือกันเลยเนาะ มาปรุงเครื่องกันเลยเนาะ ผงชูรสเนาะพี่น้อง ลงไปเลย น้ำปลา ปลา 1 ช้อน แล้วก็ปลาร้า ปลาร้าใส่ 2 ช้อนเนาะพี่น้อง มันจั่งค่อยนัว ลงไปเลย ตามด้วยมะนาวเนาะพี่น้อง โอ้ มะนาวก็น้ำไหลเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ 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 น้ำ ตามด้วยน้ำตาล ตาล 1 ช้อนเนาะ ก็เอามาม่าเฮาที่เฮาลวกลงไว้เนาะพี่น้อง เอาลงไปเลย ยั่ว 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 กลิ่นหอมแท้พี่น้อง ลงครกเลย เทลงถาดเลยเนาะพี่น้อง ตามด้วยถั่วเนาะพี่น้อง ถั่วดินโรยลงไปเลยเนาะ เสร็จแล้วจ้า ตำมาม่าเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวแหล่แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ผักแกล้มเฮากะมีหมากแตงเนาะพี่น้อง สบายดี